สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายยังคงอยู่กับรถรุ่นที่ขายดีตลอดกาลเลยนะคะ ตั้งแต่มีการปรับปรุงรุ่นไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ จากเดิมที่เป็นตัว กระจังหน้าแบบรถกระบะ pattern Revo ปกติมาเป็นแบบมินิ Rocco ได้ในส่วนของเบาะหนังภายในแบบเต็มคันพร้อมทั้งเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันด้วยเช่นเดียวกันนะคะฝ้ายจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพามาชมรุ่นนี้ซึ่งก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าจะมาเน้นบอกในเรื่องของโปรโมชั่นที่สุดประทับใจแล้วลูกค้าได้ฟังแล้วอยากจะออกสักคันหนึ่งเลยนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่กับ Toyota Hilux Revo ค่ะ เป็นรุ่นสี่ประตู Prerunner หรือว่ารุ่นยกสูงนะคะ เป็นเกรดรุ่นย่อยคือรุ่น Mid ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ เป็นรุ่นขายดีและตอบสนองนะคะ ทุก ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเชิงพาณิชย์หรือว่าครอบครัวนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมือง หรือว่าตาม ภายในสวนภายในไร่อะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้สบายเลยนะคะ วันนี้นะคะตัวรถนะคะ รุ่น Mid Prerunner เกียร์ออโต้นะคะ ยกสูงราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ เป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าสามารถเลือกเกียร์ธรรมดาได้เช่นเดียวกันนะคะ ในราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็นสีปกติทั่วไปเป็นสีดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาดำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวแบบนี้เนี่ยราคาก็จะถูกลงนะคะ เจ็ดพัน บาท ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ถ้าเกิดเลือกเป็นสีขาวตามในคลิปก็จะถูกลง เจ็ดพัน นะคะ วันนี้นะคะมีโปรโมชั่นมากมายนะคะฝ้ายจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยสามารถใช้โปรโมชั่นที่ฝ้ายกำลังจะพูดเนี่ยได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะอ่าเดี๋ยวเริ่มชมจากด้านหน้าแล้วเดี๋ยวฝ้ายแจ้งโปรโมชั่นไปด้วยนะคะสำหรับตัว Hilux Revo ตัว Mid นะคะ ยกสูงเนี่ยด้านหน้าเป็นกระจังหน้าใหม่อย่างที่เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นแบบมินิ Rocco ประวัติผ่อนดีนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันใช้โปรโมชั่นออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้เลย แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แปดสิบสอง บาทค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาท ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ รุ่นนี้นะคะฝ้ายจะบอกว่าใช้ได้นะคะ ทั้งในรูปแบบของเชิงพาณิชย์หรือว่าในลักษณะของครอบครัวได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าเข้าถึงของการใช้งานได้แบบอรรถประโยชน์ทั้งแบบรถเก๋งแบบนั่งสี่คนห้าคนสบายๆได้เลย หรือว่าจะขนของนะคะ ขนสัมภาระเอาไว้สำหรับไปขายของในอนาคตไปต่อยอดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ย้ำราคาอีกรอบนะคะ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวธรรมดาแบบนี้ราคาถูกลง เจ็ดพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขอแจ้งเลยนะคะโปรโมชั่นแรก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าใช้เงินแค่นี้จบเลยไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ รวมมัดจำป้ายแดงเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ หนึ่งห หมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาท ด้านข้างมีความสวยงามนะคะ มีชุดตกแต่งซุ้มล้อมาให้สำหรับรุ่น Mid นะคะ ชุดตกแต่งซุ้มล้อเป็นลักษณะเดียวกันกับ Rocco เลยค่ะ ลากยาวมาจากไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเป็นลายล้อแม็กแบบสปอร์ตนะคะ มองแบบสปอร์ตก็ได้แบบหรูหราก็ได้แบบเป็นแบบหกรูนะคะ รหัสยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ได้ล้อแม็กขอบ สิบแปด แบบนี้มาจากโรงงานเลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ กระจกมองข้างตัวรถเป็นแบบโครเมียมด้านบนนะคะ มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็เป็นแบบดำด้านด้านล่างนะคะ ตัวรถนะคะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมสวยงาม เข้ากันมากๆเลยค่ะ กับกระจกมองข้างตัวรถหรือกระจกหูช้างนะคะ มีคำว่า Hilux ที่เป็นโครเมียมอยู่ด้านข้างด้วยนะคะ ตัวรถยังคงเป็นการสตาร์ทด้วยกุญแจนะคะ โปรโมชั่นที่สองกันเลยค่ะ ไม่ต้องรอรีนะคะ โปรโมชั่นที่สองใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าผ่อนสบายๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ แปดสิบสี่ งวด ไม่มีระบบบอลลูน ไม่มีแบบล็อตหลังเป็นแบบแคมเปญใช้จ่ายยอดปิดเป็นก้อนใหญ่ๆ ผ่อนเท่านี้ตลอดการผ่อน แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ความสวยงามที่ทาง Toyota อ่ะมาทางด้านหลังเลยค่ะ ความสวยงามที่ Toyota มีให้แล้วนะคะ ก็ยังได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ อ่า อี บี ดี บี เอ นะคะ การการการเบรกแบบล็อกล้อกระจายแรงเบรกแล้วก็เสริมแรงเบรกนะคะ พร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังอีก สี่ จุดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปปิดอ่าไปติดตั้งอะไรแล้วนะคะ สามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์ตามมาตรฐานโรงงานได้เลยนะคะ แล้วลูกค้าบางคนถามว่าแล้วเวลาใช้เซ็นเซอร์แล้วเนี่ยรุ่น Mid ยังคงมีกล้องมองหลังอยู่ไหมมีค่ะ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะคะ ฝังได้อย่างสวยงามนะคะ ล้อไปกับในส่วนของมือเปิดอ่าฝาท้ายนะคะ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ลูกค้าก็ได้ความปลอดภัยจากการมองจุดด้านหลังเพื่อได้ในเรื่องของมุมอับต่างๆ ที่เราสามารถเห็นได้แล้วไปแสดงสถานะที่หน้าจอภายในตัวรถนะคะ มาด้านข้างได้เลยค่ะฝ้ายจะขออนุญาตแจ้งนิดนึง เมื่อกี้มีโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีโปรโมชั่น ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปแล้วนะคะ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยด้วยค่ะ ลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ ถ้าเกิดดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ผ่อน สี่ ปี แล้วก็ผ่อน ห้า ปี ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือถ้าลูกค้ามีงบดาวน์เท่าไหร่ก็แจ้งฝ้ายให้จัดสรรเป็นแคมเปญดอกเบี้ยถูกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้ามาชมภายในห้องโดยสารนะคะ อ่าเดี๋ยวฝ้ายเปิดประตูรถให้นะคะ อ่าดูภายในห้องโดยสารค่ะสำหรับรุ่น Mid นะคะ ภายในห้องโดยสารมีการจัดวางสวยงามหรูหราและลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังที่มีการออกแบบมาจากโรงงานนะคะ ก็คือมีการออกแบบปีกด้านข้าง รับกระชับลำตัว รองรับการขับขี่ไปในระยะทางไกลนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งได้สบายๆ เราได้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ รอบจัดนะคะแบบขึ้นไวนะคะขับมันนะคะแล้วก็มีโหมดการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็น Eco Mode หรือว่า Power Mode ให้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ แล้วแต่ความต้องการนะคะเห็นหน้าจอไหมคะหน้าจอตรงนี้เนี่ยอย่างที่ฝ้ายบอกไปนะคะเป็นแบบทัชสกรีนสั่งการ โหมดต่างๆในการใช้งานมัลติมีเดียแบบทัชสกรีนแบบนิ้วแตะได้เลยนะคะแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังเนี่ยลูกค้าก็จะได้สถานะของภาพด้านหลังมาโชว์ที่หน้าจอตรงกลางนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตสรุปโปรโมชั่นอีกนิดนึงลูกค้าบอกว่าอ้าวแล้วฟรีดาวยังมีอยู่ไหมคะฝ้ายฟรีดาวหรือว่าออกรถแปดร้อยบาทนะคะมาด้านหน้าได้เลยค่ะฟรีดาวหรือว่าออกรถแปดร้อยบาทนะคะก็ยังคงมีอยู่นะคะไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าฝ้ายเพิ่มออปชั่นจำง่ายๆไม่ต้องจำยากเข้ามาในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะนั่นก็คือออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วค่ะรวมมัดจำป้ายแดงเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะออกรถ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะก็รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างแล้วเช่นเดียวกันนะคะวันนี้มาในสองโปรโมชั่นในคลิปนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะถ้าเกิดใช้เงินออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะใช้เงินดาวใช้เงินผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะขอแจ้งนิดนึงเมื่อกี้พูดไวไปนิดนึง ใช้เงินออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง บาท แปดสิบสี่ งวด ใช้เงินออกรถ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะก็จะใช้เงินผ่อนอยู่ที่ต่องวด แปดสิบสี่ งวด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษนะคะลูกค้าได้รับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะผ่อน สี่ ปีนะคะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะผ่อน ห้า ปีดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เช่นเดียวกันหรือว่าลูกค้าอยากจะฟรีดาวเหมือนเดิมใช้เงินออกรถแปดร้อยเหมือนเดิมก็ทักมาได้เดี๋ยวฝ้ายทำรายละเอียดค่างวดให้ค่ะนะคะทำได้เหมือนกันหมดนะคะถ้าลูกค้าอายุงานสองปีขึ้นไปนะคะ รับรายได้แบบผ่านบัญชีนะคะก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ฟรีดาวได้ไม่ต้องมีคนค้ำประกันหรือจะใช้สิทธิ์โปรโมชั่นดาวต่ำๆแพ็กเกจแบบที่ฝ้ายนำเสนอไป เก้าเก้าเก้า เก้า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  นะคะแล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันได้เช่นเดียวกันค่ะหรือลูกค้ามีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะครอบครองมาแล้วเกินสองปีขึ้นไปนะคะประวัติผ่อนดีค่ะก็มาใช้สิทธิ์ฟรีดาวไม่ต้องมีคนค้ำประกันหรือใช้โปรโมชั่นดาวพิเศษแบบต่ำๆ เก้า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  หรือ ห้าเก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 ้า ได้เช่นเดียวกันนะคะโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นลูกค้าสามารถเข้าถึงได้แล้วมาถามรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเกี่ยวกับอาชีพที่ลูกค้ามีนะคะก็แจ้งฝ้ายได้เลยแล้วเดี๋ยวฝ้ายก็จะแนะนำให้นะคะลูกค้าค่ะฝ้ายก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องต้นฝ้ายสายสมรด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะหลังจากนี้ฝ้ายก็จะขยันลงคลิปให้ลูกค้าได้เห็นเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีลูกค้าถามไถ่เข้ามาเยอะมากเลยว่าน้องฝ้ายหายไปไหนนะคะยังไงก็ฝากกด ไลค์ในคลิปนี้ด้วยแล้วก็กดไลค์ก่อนคลิปต่อๆไปในอนาคตด้วยแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะแล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะที่จะให้ฝ้ายได้ดูแลนะคะฝ้ายจะแปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ที่มุมขอบของคลิปสามารถแอด ไอ ดี ไลน์ฝ้ายมาได้เลยนะคะหรือใต้คอมเมนต์แรกฝ้ายจะมีเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็เป็นลิงก์ ไอ ดี เป็นลิงก์ไลน์นะคะสามารถกดเข้ามาได้เลยค่ะให้ฝ้ายได้ดูแลนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ